ครับ มีไฟตรงไหนเอ่ยโอ้โห ประตูหลังก็เปิดได้นะเนี่ยประตูหลังเนี่ยเห็นไหม นี่ประตูหลังไว้ใส่แบตเตอรี่ก็เปิดได้เหมือนกัน นี่ ตรงนี้ก็มีไฟ ตรงนี้ก็มีไฟ ทำเหมือนจริงมากเลยดูช่วงล่าง
ไม่ผิด
ตรงนี้มีสโมกทำควันด้วยนะเดี๋ยวต้องใส่น้ำยาก่อน อ่ะต้องลองเดินดูลองวิ่งดูวิ่งดู มีไฟใต้ท้องรถด้วย ใต้นี่ด้วย จัดมาให้เต็มจัดอย่างรอเอาลองลองลองวิ่งดูหน่อยครับ โอ้โหไม่ต้องซิ่งเอาช้าๆถอยถอยอ่าเดิน ช้าๆนะถอยหลังมาถอยหลังมาว้าว โอ้โหสวยมากนะฮะสำหรับตัว Land Rover คันนี้ อ่าเลี้ยวมาฝั่งนี้ครับเลี้ยวมาฝั่งนี้ มันสามารถปีนป่ายได้เลยนะสำหรับตัวนี้กำลังแรง torque เยอะมาก นี่ มีวินหน้าด้วยมีไฟหน้า นี่ครับ อยู่คนขับเรานะฮะ คนขับ คนขับฟันน้ำนมนะฮะสำหรับตัวนี้ แอดแต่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  โอ้ถอยถอยถอยมีถอยด้วยโอ้โหถอยมาดู เอามาเปิดด้วย หมุนต้องหมุนต้องหมุน อ่าหมุนนิดนึงแล้วก็ดึงออกมา โอเค นะ แต่ข้างบนไว้บรรทุกของได้ด้วยนะมันข้างบนน่ะ ไว้บรรทุกของสัมภาระ นี่บีบแตรได้ไหมบีบแตรนี่แตรอยู่นี่ โอ้โหมีมีแตรด้วย มีสามช่าไหมครับมีสามช่าไหม
ไม่
ไม่มีสามช่าเลยครับ
มีเจ
มีแต่แตรไม่มีสามช่าอ๋อ โอ้โห
เครื่อง
ก็สวยมากเลยครับเนี่ยคันกี่บาทครับเนี่ย
บาท
สิบบาทเลยครับโอ้โหไม่แพงนะเนี่ย โอ้โหขับซิ่งโชว์แล้วครับ นี่ขับโชว์ขับโชว์
มากเลย ดันลูกบอลคุณโดได้
อ๋อขับโชว์เลย อ่า เอาหยุดก่อนหยุดก่อน โอเคอ่ะ bye bye เพื่อนๆหน่อยที่ว่าไปแล้วนะ bye bye ครับ